ผลผลิตจากต้นตะลิงปลิงที่บ้านค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ สับออกมาชิ้นขนาดนี้หน้าตาดีดี
สับตะลิงปลิงนะคะ สับหรือซอยก็แล้วแต่ค่ะ จำนวนหนึ่งอะค่ะ ที่พอรับประทานนะ ป้าเด็ดมาจากต้นใหม่ๆสดๆซิงๆเลยค่ะ
ส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ก็มีหัวหอมซอย น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้ง ปลาย่าง ป้าใช้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ พริกขี้หนู กะปิค่ะ ปริมาณตามความเหมาะสมนะคะ ชอบหอมมากๆ หรือเผ็ดมากๆ หวานน้อยหวานมาก เค็มน้อยเค็มมากก็ลดปริมาณเอาตามชอบค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ป้าใช้ช้อนกับส้อมคลุกนะคะ ส่วนที่ใส่ทั้งกุ้งแห้งป่นกับปลาน่ะนะ ป้าให้เขาไปตกลงกันเอง ว่าจะให้รสชาติอย่างไรนะ เราอาจจะเจอสิ่งค้นพบใหม่ก็ได้นะคะ หวังว่าสูตรนี้จะอร่อยแล้วก็มีคุณค่าสำหรับทุกคนที่มีต้นหรือมีลูกตะลิงปลิงนะ ขอมอบเครดิตนี้ไว้ให้กับอาจารย์ยุพาพัฒน์อยู่บรรยงค่ะ อดีตอาจารย์โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ จังหวัดราชบุรีค่ะ ลองนะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ บอกกล่าวเล่าสิบกันบ้าง ขอบคุณมาก
อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ติดตามให้กับช่องป้าทุนดีเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน